สวัสดีครับ พบกับครูสอนทริคอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูโจทย์เตรียมสอบเข้าม.1 อีกข้อกันนะครับ เรามาดูโจทย์กันเลย โจทย์บอกว่ากำหนดให้ MNOP เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้ามุม O มีค่าเท่ากับ A องศานะครับ แล้วก็มุม P มีค่าเท่ากับ 2A ลบ6องศา แล้วมุม N มีขนาดกี่องศานี่นะครับ มุม O เท่ากับ A องศา แล้วก็มุม P เท่ากับ 2A ลบ6องศา เขาให้เราหามุม N ว่ามีขนาดเท่ากับกี่องศา สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ มุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดที่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราหา 2A ลบ6ได้เราก็จะได้ทราบมุม N ครับ มุม M ก็จะเท่ากับมุม O เพราะเป็นมุมตรงข้ามกันนะครับ เราจะมาดูสิ่งที่โจทย์ให้ไปสิ่งที่เรารู้สู่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เรามาดูกันมุม O เท่ากับ A มุม M ก็ต้องเท่ากับ A เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมุม P เท่ากับ 2A ลบ6มุม N ซึ่งเป็นมุมตรงข้ามก็จะมีค่าเท่ากับ 2A ลบ6เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ 2A ลบ6เพราะฉะนั้น4มุมนี้รวมกันต้องเท่ากับ 360 องศา เพราะเป็นมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะเรามาตั้งสมการกันเลยครับ สมการของเราก็จะได้เป็น 2a ครับ เพราะไม่มี a อยู่2มุม บวกกับ2คูณ 2a ลบ6จะมีค่าเท่ากับ 360 องศานะครับ 2a มาจากไหน 2a ก็มาจาก a 2มุมนี้นะครับ 2a ลบ6มาจากไหนก็ a ลบ6มีอยู่ 2 มุมนะครับอ่ะเรามาทำการแก้สมการกันเลยนำ2คูณเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ 2a เหมือนเดิม บวกกับ2คูณ 2a ได้ 4a 2คูณลบ6ได้ลบ12 มีค่าเท่ากับ 360 นะครับ a รวมกันครับ 2a บวก 4a ได้ 6a ครับ ย้าย 12 ไปบวกนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 372 องศา นำ6ไปหารครับนำ6ไปหารฝั่งนี้ซึ่งคูณอยู่กับ a 6ก็ต้องนำไปหารนะครับ 6 เท่าไหร่ได้ 37 6 6 36 เหลือ 1 นะครับ เป็น 12 6 2 12 เพราะฉะนั้น a มีค่าเท่ากับ 62 เราตอบ 62 เลยหรือไม่ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโจทย์ต้องการทราบมุม n ซึ่งมุม n มีค่าเท่ากับ 2a ลบ6เราก็นำค่า a เท่ากับ 62 ไปแทนค่าใน 2a ลบ6นะครับ อ่ะ เราไปแทนค่ากันเลย 2a มีค่าเท่ากับ 62 นะครับ แล้วก็ลบ 6 ก็จะเป็นค่าของมุม n นะครับ เพราะฉะนั้น n จะมีค่าเท่ากับนำ2คูณเข้าไปครับ 2 2 เป็น 4 2 6 12 ลบ 6 เพราะฉะนั้น n 124 ลบ 6 มีค่าเท่าไหร่ครับ 14 ลบ 6 เหลือ 8 ครับ เหลือ 1 1 1 1 8 ตรงกับข้อไหนครับ 118 ตรงกับข้อไหนครับ ตรงกับข้อ 1 ครับนะครับ ไปฝึกทำบ่อยๆครับ มันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรารู้วิธีการวิธีคิดนะครับ เราทำบ่อยๆ ฝึกทำบ่อยๆ ฝึกทำเยอะๆ จะทำให้เรากลายเป็นเด็กเก่งและเด็กฉลาดได้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ